3กุญแจทองครับ3กุญแจทอง3กุญแจสำคัญที่นะคนที่อยากประสบความสำเร็จทุกคนต้องมีครับสิ่งที่สำคัญฮะหลายคนบอกว่าเวลาที่เราต้องการประสบความสำเร็จเราจะต้องตั้งเป้าหมายฮะตั้งเป้าหมายใหญ่ตั้งเป้าหมายไว้ต้องมีเป้าหมายของชีวิตครับครูอยากจะบอกนี้ว่ามันไม่ใช่แค่การตั้งเป้าหมายแล้วจะทำให้คุณสำเร็จได้ครับกุญแจดอกที่1ครับคือการโฟกัสไปที่เป้าหมายครับหลายคนตั้งเป้าหมายรู้ไหมฮะเวลาที่ตั้งเป้าหมายแล้วอะไรจะตามมาฮะตั้งเป้าหมายเสร็จปุ๊บปัญหาจะตามเข้ามาครับบางคนตั้งเป้าหมายนะครับว่าจะหาเงินนะตั้งเป้าหมายจะออกหน้ากล้องแต่ก็คิดว่าฉันยังไม่เก่งฉันยังไม่พร้อมเรามาโฟกัสกับที่ปัญหาเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายครับแต่จะมีปัญหาเป็น10 10ปัญหาที่เข้ามาดังนั้นถ้าเราไม่โฟกัสที่เป้าหมายคุณจะมองเห็นแต่ปัญหาฮะมันเหมือนกับเงินนะมีเงินเหรียญบาทเต็มไปหมดฮะ100 เหรียญฮะแล้วมีเหรียญนะฮะ50 สตางค์เหรียญหนึ่ง2 เหรียญการที่จะหาเงินเหรียญ50 สตางค์ที่อยู่ในเหรียญบาทมันจะต้องโฟกัสครับดังนั้นการที่คุณจะประสบความสำเร็จไม่ว่าคุณจะตั้งเป้าหมายอะไรก็ตามให้คุณโฟกัสที่เป้าหมาย โฟกัสที่เป้าหมายฮะแล้วคุณจะมั่นใจคุณจะเชื่อมั่นนะคุณจะสามารถสำเร็จได้ข้อที่2คือคุณจะต้องเชื่อว่ามันได้แน่ๆ เชื่อว่าได้แน่ๆเชื่อว่าสำเร็จแน่ๆเชื่อว่ามันได้แน่นอน มันไม่ใช่แค่ความเชื่ออย่างเดียวที่สำเร็จครับแต่คุณต้องมีความเชื่อที่ว่ามันได้แน่ๆมันมาแน่ๆมันชัวร์แน่ๆดังนั้นเมื่อเราเชื่อว่ามันได้แน่ๆเราจะลงมือทำมันเต็มที่ครับเราจะไม่ลังเลเราจะไม่สงสัยเราจะแบบหาวิธีการทำมันได้เต็มที่เพราะเรารู้ว่าทำแล้วยังไงมันก็สำเร็จแน่ๆครับผลลัพธ์มันเกิดขึ้นแน่นอนดังนั้นข้อที่2คือเชื่อว่าได้แน่นอนเชื่อว่าสำเร็จแน่ๆเชื่อว่าได้แน่ๆ ข้อที่3คือ เราจะต้อง วางใจนะฮะวางใจหรือว่าปล่อยวางพอเราเชื่อว่ามันได้แน่นอนดังนั้นเวลาที่เราลงมือทำเราจะวางใจครับทำแบบมีความสุขทำแบบวางใจไม่กังวลใจไม่กลุ้มใจหลายคนฮะไม่เชื่อว่ามันได้มันจะได้จริงเหรอพอมันไม่เชื่อครับไม่วางใจฮะคิดว่าเมื่อไหร่เนาะมันจะได้ทำออนไลน์มานานแล้วเมื่อไหร่มันจะได้สำเร็จสักทีนึงทำออกมาทำ TikTok มานานแล้วไม่เห็นมันดังสักทีนึงเมื่อไหร่มันจะมาเมื่อไหร่มันจะรวยสักทีเมื่อไหร่เมื่อไหร่นี่คือเราไม่วางใจเราจะกลุ้มใจครับดังนั้นเคล็ดลับของมันคือว่า มาแน่นอน ยังไงยังไงอ่ะมาแน่นอนชัวร์สำเร็จแน่นอนฉันได้แน่นอนเพื่อวางใจเลยนะวางใจเลยเมื่อเราวางใจมีความสุขปุ๊บเราจะสามารถสร้างความสำเร็จได้อย่าลืมนะครับ3ข้อนี้เอาไปใช้กันรักทุกคน 3,000 ผมครูมนคนพันนิโลครูของครูลุยครับ